สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับผมช่างต๋อยบ้านดอนนะครับ วันนี้ผม จะทำเกลียวหัวเทียนนะครับ เกลียวหัวเทียน ของเวฟนะครับ นี่คือหัวเทียนเดิมนะครับ หัวเทียนเดิมเป็น เกลียวมันรูดนะครับ ที่แรกที่แรกเลยคือเกลียวรูด แล้วเขาก็ทำเป็นเกลียวหัวเทียนใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับ เปลี่ยนเป็นหัวเทียนรถสามล้อนะครับ นะครับ เกลียวหัวเทียนรถสามล้อมันจะใหญ่กว่าของ ของของมอเตอร์ไซค์สี่จังหวะเราทั่วไปนะครับ ขนาดเกลียวมันจะใหญ่กว่านะครับ เดี๋ยวผมหมุนหมุนเกลียวไว้นี่เอาให้ดู เปรียบเทียบนะครับ เดี๋ยวจะเทียบกันให้ดู นี่นะครับ หัวขาวๆใหม่ๆนี่คือเกลียวเดิมครับ ส่วนตัวนี้คือเกลียวที่เขาทำมานะครับ มันก็ใช้ได้ครับปกติแต่ว่าเวลาหัวเทียนบอดนะครับ มันหาซื้อหัวเทียนเบอร์นี้ยากนะครับแถวบ้านผมนะครับ เนี่ยไอ้ที่เกลียวนั้นเกลียวที่ใหญ่กว่าเดิมนิดนึงเนี่ยครับ มันหาซื้อยากนะครับ ก็เลยจะทำเกลียวใหม่ให้มันเป็นแบบ สี่จังหวะทั่วไปนะครับ ที่เราจะได้หาซื้อที่ไหนก็ได้ครับ เวลาหัวเทียนบอดนะครับ เวลาที่จะต้องเปลี่ยนนะครับ คือ รถคันนี้ควันไหลด้วยนะครับ มันก็เลยกินหัวเทียนนะครับ รถแกเพิ่งซื้อมาครับ ไปซื้อมือสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเข้ามาครับ ทีนี้ไอ้เสื้อสูบนะครับ ลูกนี่ ลูกสูบนี่ใหม่นะครับ นี่ครับ ลูกสูบใหม่เลยครับ เสื้อก็คว้านมาใหม่ครับ แต่ควันไหลนะครับ สาเหตุก็คือ มันจะมองยากนิดนึงนะ ในกล้องมันอาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับ นี่ มันเป็นตามดนะครับ อยู่ข้างในนะครับ เหมือนเหมือนเสื้อสูบที่มัน น้ำเข้าแล้วขึ้นสนิมพอไปคว้านออกไม่หมดมันก็เป็นนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เนี่ยครับ ตรงที่นิ้วชี้ผมชี้นี่ ไอแหวนลูกสูบยังไม่กินเลยครับ ยังเป็นรอย กระดาษทรายอยู่เลยครับ ที่อื่นโดนแหวนลูกสูบ ถูจนเลี่ยมหมดแล้วครับ แต่ตรงนี้ยังเป็น ยังเป็นรอยกระดาษทรายเหมือนตรงนี้อยู่เลยครับ ก็คือ มันไม่กลมนะครับ มันมีมันมีรอยนะครับ มันมีร่องนะครับ ตัวนี้ก็ จะได้เปลี่ยนลูกทำใหม่นะครับนี่ว่าจะเบิกเสื้อใหม่เลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันหมดไซส์แล้วครับ อ่ะมาดูกันที่ฝานะครับ ก็หัวเทียนตัวนี้มันหายากนะครับ จะใช้ จะใช้แบบเดิม ที่ร้านผมก็ มีแต่อย่างนี้นะครับ ไม่มีแบบเกลียวสปริงนะครับ เปลี่ยนเป็นปลอกเกลียวอย่างนี้เลยครับ ผมก็จะเอา สว่านสี่หุนนะครับ ไหนล่ะดอกสว่านสี่หุน เนี่ยนะครับดอกสว่านสี่หุน แทงก่อนนะครับ เอาสี่หุนแทงแล้วก็ทำเกลียว สิบ สิบสี่คูณหนึ่งจุดสองห้าเออเพื่อที่จะได้ สวมปลอกตัวนี้ลงไปได้นะครับ ปลอกตัวนี้เป็นปลอกเกลียวยาวนะครับผมจะต้องตัดออกครึ่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะทำให้แบบให้ดูแบบรวบรัดตัดตอนหน่อยนะครับเดี๋ยวผม เจาะก่อนครับ นี่ครับเจาะเสร็จแล้วนะครับ นี่ ผมไม่ได้ให้มันผมไม่ได้เจาะทะลุเลยนะ เหลือไว้ นิดนึงประมาณ มิลสองมิลนะครับ ทีนี้ก็ เนี่ยครับ จะทำเกลียวแล้วครับ เนี่ยนะครับ เราก็จะทำลงไปนะครับ ก็เดี๋ยวผม ทำเกลียวก่อนนะครับ แล้วค่อยมาดูอีกทีครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำเกลียวเสร็จแล้วนะครับ อืม เนี่ยครับผมได้ตัดออกแล้วนะ นี่เป็นหัวเทียนที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เอามาลองตัดนะครับเอามาลองเอามาขันเนี่ยก็ตัดนะครับให้เราคือบอกโฟกัสให้คอยเนี่ย ครับ ทีนี้ก็จะ สวมแล้วขันอัดเข้าไปให้มันแน่นนะครับ นี่ ลองดูก่อนครับ นี่คือแบบ สมมุติให้ดูก่อนนะครับเพราะว่า นี่นะครับเกียร์มันก็จะลงมาอยู่อย่างนี้นะครับ เห็นไหมนี่ยังขันลงไม่สุดนะครับ เดี๋ยวเอาขึ้นไปก่อนนะครับ ออกมาผมจะใส่น้ำยากันคายนะครับ ใส่น้ำยากันคายให้มันแบบ กัน กันไว้ก่อนนะครับเวลาเรา ขันแล้วเอา กลัวมันติดออกมากับหัวเทียนนะครับเวลาเปลี่ยนหัวเทียน รอบต่อไปนะครับ ก็ใส่เยอะๆหน่อยนะครับ อืม ก็จะ ใส่เข้าไปเลยครับ นี่ครับ แล้วก็เอาบล็อกอัดเลยครับ อัดให้แน่นเลยครับ ไม่ต้องกลัวรูดครับ ไม่รูด นะครับ อาจจะไม่ค่อยสวยนะครับ แต่มัน ใช้ได้นานนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ให้กาวแห้งก่อนครับ ค่อยถอดหัวเทียนตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ใส่ตัวใหม่ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับงานทำเกลียวหัวเทียนนะครับ ดูด้านนี้อาจจะไม่ค่อยสวยครับ เพราะว่า รูมันจะ ดูใหญ่ๆหน่อยครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการสวมปลอก เกลียวหัวเทียนที่มันรูดนะครับ ก็ไว้พบกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ